มาแล้วมาแล้วไปชิวโอ้ยหมาแดงหมาแดงหมาหมาแดงครับผมมา
แต่เด็กหมากินขา
หมาแดงหมาหมาหมา
วันนี้ออกวันนี้ออกวันนี้ออกตีหมูตีหมูบ้านกูขายหมูบ้านกูขายหมูกูทำเป็นกูทำเป็น
บ้านกูขายหมูบ้านกูขายหมู มาพี่ดา กดติดไหม น่าจะด่ากูสักอย่าง พี่ตาล พี่ตาล
ว่าไงโนเนีย
สัตว์เอ้ยโอ๊ยโอ๊ย มึงนี่ทำไมมึงกวนสติจังวะฮะเอารถพี่กูมาไม่พอเหี้ยยังทำเสียงพี่กูอีก กวนตีนเหรอมึงกวนตีนจังวะฮะกวนตีนจังวะฮะ ไอ้เธอไอ้เวน
เดี๋ยวผมก็ต้องมาที่เรือดอกไม่ทัน
มึงนี่แม่งนะ อะไรนะเฮ้ย ใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
เชื่อเจอหมาเจอหมาเจอหมา
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
คนจริงกระทืบหมาวะ
ชื่ออะไร แดกแล้วแดกกูแล้วแดกกูแล้วแดกกูแล้ว หมาหมา หมาเข้าโรงพยาบาล ช่วยนะครับหมอหมาเข้าโรงพยาบาลเอ้าเฮียเข้ามาเจอแมวอีกเอ้าหมอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนอนโรงพยาบาลนะครับหมามาหมอหมาจะกัด หมอเอาผมคนเดียว
เดี๋ยวจะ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 ทำไว้ค่ะจะทำไว้ในโรงพยาบาลนะครับ
ยาค่ะ อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ
อยู่เซ่ๆอยู่เซ่ๆดิ
โอ้ยมันน่ากลัวครับหมาหมามันดุมันดุ
ไม่กัดฮะไม่กัดฮะไม่กัดหมาไม่กัดแมวหมากัด
โอ้โหหมากัดตายเลย
หมากัด
โอ้มาเถอะนะอะไรแม่มา
ก็ได้แค่นี้แหละ
โอ้ย
หมาดู
ดูมาทำหน้าด้วยทำท่าด้วย
โอ้หมาโคตรชั่ว
ก็ได้แค่นี้แหละ
หมา
ทำท่าดิ
หมาเป็นก้า
เก๋าด้วย เก๋าด้วย
สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับวันนี้ผมพากับมาพบกับร่านมาพบกับสสโนเนียแห่งเมืองที่อ้อย
สอสอโนเดียใครเป็นคนพูดวะสอสอโนเดีย วัดฮาแฟนเราเต้นเลยครับเราเต้นเลยครับ
หมา
ขออนุญาตเรียนเชิญทางนี้
โอเคเอา
ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย
นอนเตียงหน่อยครับ
น้องน้องน้องอย่าโชว์กล้ามดิ แขนน้องก็เท่านี้
หาขึ้น
แมว
สสโนเนียสวัสดีครับ
แมวใช่
ใครเล่นอะไรไว้
กับข้าวครับกับข้าววันนี้นะฮะ รถของเรามาแล้วยกมือดักกวักมือเรียกนะ
นอนนอนนอนครับนอน
เจอกันนี้นะครับเจอกันนี้นะครับ
พี่นนท์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กับสสโนเนีย จีจีนะฮะ
ว่าไงเปรี้ยว
กับการเลือกตั้งของเขา
นอนครับ
กูไปลงกูไปเลือกตั้งตรงไหนเนะฮะไปตอนไหน
หากากบาทนะฮะอย่าลืมนะ
มีเสียงร้องด้วย
เย้ มาแล้วเนี่ยแมวมาแล้ว
ไอ้เคแมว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 
แอดมิดมากไอ้ช่วงนี้แอดมิดมาก
แมวโพงแมวโพง แมวโพงไอ้เคแมวโพง
แมวมีสองหัววะ
ไม่เห็น
แมวมีสองหัว
หัวแมวเหรอ
แม่คนเต็มแม่แป๊บนึงนะแม่เดี๋ยวหนูไปพาไปอีกวอร์ด
หมอหายแล้วครับ
สักครู่ครับ
โอ้โห เคสปูนอะไรวะน่ะสกราม เฮ้ยชื่อเกินไป
ใครหายแล้วแจ้งหมอนะครับ ตอนนี้เตียงเต็มอยู่นะ
ผมครับ
วันนี้สอนนู่นเนี่ยใจเกต พาพี่หญิงโตไปหาเสียงหน่อย
อ่าได้ครับอ่าวันนี้ครับ ผู้หญิงเชิญด้านนี้ครับ
อ้าวโหของมาตรฐาน
อ่างั้นทำตรงนั้นแต่ผมขอเคลียร์เอ้ยเคลียร์
นึกถึงอะไรที่คำล่าปั่นเออใช่จริงนึกถึงตอนนั้นนะ
เคลียร์ ถ้าการดีก็ยังไงแจ้งหมอนะครับ
เตียงไหนเสร็จแล้วบ้างคะเตียงไหนดีขึ้นแล้วบ้างคะ
เจอนี้นะครับ ครับผมนะครับ
น้องผมหายแล้วครับข้างใน
ได้ครับสักครู่นะฮะ
นั่นน่ะดิเขาทำเลย
ทางนี้ได้นะคะ ทางนี้ได้ค่ะ
โอเค อ่าคุณผู้ชายคุณผู้ชายเชิญด้านนี้คุณผู้ชาย ทางนี้นะครับ
แน่นอนเตรียมตัว airdrop เลย
ตัวอ้วนนะเราเนี่ย
ชอบหรือเปล่า
เฮ้ยมันหนกหนักหนกหนัก
ไม่ทำอะไรมาทำไมนอนเตียงนะ
นอนแป๊บเดียว
อืม
ได้ครับสักครู่นะฮะ
เมื่อกี้มีแมวด้วย
อืมมีทั้งแมวทั้งหมา มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปชิวโอ้ยหมาแดงหมาแดงหมาหมาแดงก็บอกมา
แต่เด็กหมากินขาด
หมาแดงหมาหมา
ชั่วคราวครับ
หมาตายกูตายกูตายออกไปออกไป
พี่พี่กูเมียสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ๊ย
อ้าว
เดี๋ยว
ครับหายแล้วครับ
เย้ หมาแดกไอ้สัสหมาแดก
อาการดีขึ้นแจ้งหมอนะครับ มีถ่ายรูปด้วย
ใช่หรอ
หมาแดกไอ้สัส เย้ยอะไรวะเนี่ย ขอบคุณห้าสิบดวงครับกำลังใจครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณเจ็ดสิบห้าดวงครับ
คนนี้น่ารักครับ ครับผม
อุ้ย
ขอโทษครับ
อะไรมานะ
มองไม่เห็นนะเขาบอกห้ามสัตว์เลี้ยงเข้ามา
แป๊บนึงเดี๋ยวหนูอุ้มออก
ไม่น่าเลย
ฮะมานี่ดิมานี่ดิไอ้ตูบเขาบอกห้ามเอาเข้ามาเข้าใจปะฮันแน่ประกาศว่าเอาเอาว่าเอาว่าต่อไปนี้ใครตั้งชื่อเองเข้าใจปะ
นัวเนียไปหรือยัง
เองเองชื่อว่าตั้มโอเคไหมชื่อตั้ม
ใจเย็น
ตั้มเขาไม่ชอบหัวแดงไงตั้มกัดมันสิตั้มนี่ไงแล้วกัดมันลูกตั้มกัดมันตั้มตั้มออกมากัดมันกัดมันกัดมันเลยตั้มไปไหนไปไหนตั้มกัดมันตั้มกัดมันลูกตั้มกัดมันลูกเอ้ากัดมันเลยกัดมันเลยกัดตั้มกัดมันลูกตั้มตั้มกลายร่างได้ปะตั้มกลายเป็นเสือได้ปะมันน่าจะไหวขึ้นนะนี่โนเนียผู้เลี้ยงเสือ
ได้ผมว่าผมว่าเสือดำได้อยู่นะมันกำลังเลือกอยู่แน่ๆเลย
บอกสิเจ้าคือใครแปลงกายมาเจ้าพูดกับข้าสิ
เขาเป็นเทพเจ้าอ่ะ
ข้าให้พรเจ้าแจ๊ด
อุ้ยหมาป่าเทเคหมาป่า
ฟอกฟอกเชี่ยน่ากลัวว่ะตัวนี้
จะไป airdrop ไหมเนี่ยคุณนวลเนี่ย
ไปครับไปฮะไม่มี damage เหรอตัวนี้
รู้ไหมมาขี้เลือน
หมาขี้เลือนหมาขี้เลือนมาไปหมาขี้เลือนอ่ะ เจอมันกายล่างเจอมันกายล่างเจอมันกายล่างแน่นอนนี่ออโต้โจนเนี่ยชอบไอ้ตัวอะไรอ่ะ
คนใจร้ายมากเลยอ่ะ
ชาหมูหมูเธอเธอหมูเธอหมูเธอให้มาดูโทษครับโทษครับไอ้เหี้ยหมูฉก
ชนแล้วเราต้องชนหมูเราต้องชนหมู
ลำฮะ
ไหน
หน้าโรงพยาบาล
ครับพี่
อ่าใช่เชี่ยหมูหมูตัวใหญ่
หมูอยากกินเนื้อหมู
ว่าไงว่าไงครับ
เอาซีได้เลยตรงสยามนะ
มา
อะไรเนี่ย
ว่าเชี่ยหมูมาเชี่ย เก๋าเหรอ เก๋าเหรอ
วันนี้ออกวันนี้ออกวันนี้ออกตีหมูตีหมูบ้านกูขายหมูบ้านกูขายหมูกูทำเป็นกูทำเป็น
บ้านกูขายหมูบ้านกูขายหมู บ้านกูขายหมู บ้านกูขายหมู
มุดลงใส่หมูมุดลงใส่หมูมุดลง
ไอ้เหี้ยมุดหมูเหรอมุดหมูเหรอ ไอ้เหี้ยมุดเต็มข้อมุดเต็มข้อเหี้ยมุดหมูมุดหมู เออมุดหมูไอ้เหี้ยมุดหมู
อุ้ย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 
ตาย
กูโดนแล้วโดนแล้วกูโดนหมูชน
อย่ามาเรียกกูอย่ามาเรียกเอ้ามันแดกกูหรอกอุ้ยเหี้ยเกือบตาย โอ้โหขวิดเกือบตายยันโด
บ้านกูขายหมูบ้านกูขายหมูกูเป็นกูเป็นต้องตีหน้ามัน
เอาดิเอาดิเอาดิเดี๋ยวรออยู่เฮ้ยหมู
มึง มึงเตะ
หมู
ไม่
หมูให้
มันมาให้
เฮ้ยหมูหมู
พี่เออ
หมู
พี่ตีหน้าตีหน้ามันล้มเลยตีหน้าล้มเลยตีหน้า
เฮ้ย หมู
อุ้ย
ไม่เล่าไง
ทำไมกูล้มก่อนวะ
หมูให้ให้หมู หมู หมู หมูเป็นลูกหมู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 
หมูหมูหมู
ไม่ตายหรอก ชนกูไม่ได้หรอกกูไม่ตาย
ก่อนชนมัน
หายไปไหน
เอากูขึ้นไปก่อน
มันหายอ่ะมันหายไปไหน
เรียบร้อย
เฮ้ยหมูอ้าอ้าไม่ได้แดกกูหรอก ยากไอ้น้องยากยาก
นี่เรานี่เรานี่เราเฮ้ย airdrop airdrop หมูเอาขึ้นก่อนหมู airdrop airdrop หมูหมู หมู หมูขึ้นก่อน airdrop หมู หมู มาเร็ว airdrop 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 airdrop
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะมึงเห็นมั้ยตัวอะไรมึงเห็นมั้ย
เชียเชีย
คาเลนคาเลน
พี่นุ
ขึ้นรถดิขึ้นรถดิเฮีย เฮียเฮียแล้วไม่ปลดล็อกอ่ะโอ้ยหมูมา ที่เราไม่ปลดล็อกอ่ะไอ้ลำไปเฮียไอ้เฮีย
ครับสิงโตพี่ มีอะไรลอยด้วยได้ด้วย
ไอ้ลำมึงมึงไปเออกูรู้แล้วเฮียหมูตัวเบลเลอร์เลยไอ้ลำไปตู้ไปไปตู้ก่อนทันทันทัน